สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทองผาภูมิค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนกิ๊บติดผมค่ะ ทำโดยลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกิ๊บปากเป็ดค่ะ ลวดกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ปืนยิงกาวค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะพับลวดกำมะหยี่ค่ะ พับครึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะวัดขนาดลวดกำมะหยี่ค่ะ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วค่ะ แล้วก็พับลงมา ให้ได้เป็นรูปตัว วี ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาลวดกำมะหยี่ด้านล่าง พับขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง ขั้นตอนต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาลูกกำมะหยี่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาตรงกลางค่ะ แล้วก็ม้วนไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หัวใจของเราแล้วนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ทำช้าๆเนาะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็วัดกับข้อนิ้วของเรานะคะ แล้วก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ มัดตรงกลางก่อนค่ะ แล้วก็ ก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาปืนยิงกาวนะคะ ติดกับกิ๊บของเรานี่เองค่ะ แล้วก็เอาหัวใจของเรานะคะ ติดลงไปค่ะ ทั้งสี่ดวงเลยนะคะ เราก็จะได้กิ๊บติดผมน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทองผาภูมิด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ